ดีค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านกัน เดี๋ยวไปต่องานใหม่นะคะ นี่ให้ตะมอกตัดหญ้าค่ะ ครึ้มๆ ฝนนะ พายุเข้านะคะ เสียงฟ้าหึมหึมอยู่เนาะมื้อนี้ค่ะ แดดก็ฮ้อนแฮง เดี๋ยวเราก็สิเอาตัวนี้แล้วก็สิเมือหรือเปล่า เอากลับก่อนเด้อ มันหก คือสิบ่งามดอก เดี๋ยวอุ้มนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านกันนะ เตรียมอุปกรณ์มีดพร้าเสียม มดดำมดแดงหลายหลาย <laughs> ก็เดี๋ยวหากลับบ้านกัน กอไร่สองกอสามกอนะคะ เลื่อมกันอยู่นี่ค่ะ คันบ่เอาออกก็งาม ปีกายนี่บ่มีเวลาค่ะ ค่ะ จะไปทำข่าวอยู่ เพิ่นเป็นดาราเด้ เพิ่นก็บ่มีเวลามาไฮ่มาสวน คันถ้าได้ไปหม่องใดก็เป็นหม่องนี้แหละค่ะ แบบ คันเฮาบ่เฮ็ดก็ไม่มีผู้ใดเฮ็ดเนาะ อ่ะ กลับบ้านกันเนาะค่ะ เดี๋ยวแถวนี้ให้ตะมอกเล็มเอา มีต้นผักติ้วนำนะคะ นี่ผักติ้วตัวนี้สิบ่บอกให้ตะมอกตัดเอาไว้กิน มีผักติ้วผักแต้ว นี่เขาด้วยความเขาบ่รู้เขาตัดไง แต่สิบอกตะมอกนะบ่ต้องตัดนะ อันนี้เอาไว้กิน ตะมอก ไม่ต้องตัดเด้อนี่เด้อ เนี่ย โอ้ยบ่มีหู เฮ้ย ไม่ต้องตัดเด้อนี่ มันอยู่ในแดน เรียกว่าเป็นของเฮาเนาะ หกแฮงพี่น้องเขาบ่ได้ <laughs> ถอยดีกว่า ผักติ้วเอาไปกินกับป่นนะนี่ ถ้าเฮาเด็ดบ่อยๆ มันก็สิออกเรื่อยๆ นะคะนี่ โอ้ย ฟันเมื่อใดก็ได้ค่ะเมื่อย ฮะ แซ่บ เออ ยังสิฟันดอก โอ้ ตกหลุม โอ้ บ่ฮู้ว่าเขาตกหลุมหม่องนี่ บ่มีว่าหม่องปล่อยน้ำหม่องนี้คุณแม่นี่ เพียงเอวนี่ ใครจะมันสรุป บ่บอกกันเลยเนาะ งานมันหก บ่ฮู้ว่ามีฮูหม่องนี้ฉันดอก ไป กลับบ้านกัน มันฮ้อนนะ อย่ามีอารมณ์นะ มันฮ้อน หญ้าคะน้ากันหนาพี่ลูก ตั้งแต่เกี่ยวข้าว บ่ได้มาใกล้มัน ลมเย็นได้ปะเนี่ย เวลาน้ำมามันก็สิสะเบิดเลยเด้นี่ <laughs> คันนาเฮาอยู่ทางภูนะคะ คันเฮ็ดคันนาน้อยมันบ่อยู่ ต้องเฮ็ดคันนาใหญ่ๆ เพิ่นว่า เปลืองพื้นที่ คันแม่นมันเสมอหนึ่งสิปรับเป็นไฮ่เดียวเลยนั่น นี่มันเป็นนาสูงนาต่ำ น้ำบ่ถึง อันนี้มันเป็นหนามนะนี่ ต้องจุดมัน ไป กลับบ้านกัน สงสัยบิ๊กรออยู่ข้างบนนู่นแหละ มันบ่ลงมา มันลงมาแล้วมันสิคิดฮอดรถมันนะไอ้บิ๊กอ่ะ มันสิบ่ไกลจากรถเลยนะ เฮาไปไสก็ตาม ถ้ามีซาเล้งนะ มันสิเฝ้าอยู่ในรถนะ ผู้ใดขึ้นบ่ได้นะ ถ้าน้ำบ่แห้งแถวนี้ก็มีลูกฮวก อีกข้างหน้าบนนะคะ ลูกฮวกมันสิหลาย ทางบนนะเขาขุดมันนะคะเนาะ กลับก่อน ว้าย ฮ้อนหลาย เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้บิ๊กอยู่รถเนาะ ค่ะ เบิ่งวิวทางภูผาแอก คือจังฝนสิมาเลย เดี๋ยวฝนสิมา เมื่อวานนี้มาทางภูผาแอกกับภูหลวงนะคะ ฝน ค่อยเบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิมาทางใด ไป กลับบ้านกัน โอ้ มันสวยเลยเด้อ ค่ะ อันนี้เขาปลูกยาง เป็นสี่โลค่ะ อู้แลนไว้แท้เย็นดี มันเอา มันเอาเห็นหรือเปล่า ค่ะ นี่ก็ภูเหล็กไฟของเฮา จนลงภูแล้วค่ะ มันจ่อกันโพด ขนาดคนพื้นที่ได้นี่ ถ้าคนต่างอื่นมานี่สิว่าจังใดดี <laughs> ลงมื้อลงเว็นเบิดแล้ว สมองบวมมาแล้วพี่น้องเอ้ย จักอันไหนเฮ็ดเวียก จักอันไหนอันไหน ยามแม่ เอ้า โอ้ โดนมีดเขาฟันหัวซะบอก แผลเวอะวะเลย ค่ะ อันนี้สิเป็นโรงเรียนของเฮานะคะ บ้านภาคภู นี่ก็เป็นต้นกระบกใหญ่ อ๋อ ป้ายตกแล้ว เป็นต้นกระบกใหญ่ สมัยแต่ก่อนคุณครูก็สิมาเล่นอยู่นี่แหละค่ะ มานอนเล่นพักเที่ยงนะ มากินข้าว นี่ก็สิเป็นต้นกระบกใหญ่ประจำโรงเรียนของเฮานะคะ มาก็สังเกตได้มีต้นกระบกใหญ่ค่ะ เป็นโรงเรียนของสมเด็จย่า สมัยหนูเป็นเด็กน้อยนะ เครื่องบินมาจอดอยู่ในลาน เขาว่าแม่ทัพ เขาว่าเครื่องบินแม่ทัพภาคที่ 2 หนูก็ว่าคนไหนแม่ทัพ หนูก็ปึกให้ได้ หนูถามคุณครูหนูนะ คนไหนแม่ทัพ อันก็มีสมเด็จย่าหั่นแหละ แต่เขาว่า โอ้ หนูก็เลย อ๋อ พอหนูมาคิดพ้ออีกเทื่อนึง พอหนูมาเบิ่งในรูปนะแม่ อ๋อ หนูก็เลยว่าสมเด็จย่าที่มาเปิดโรงเรียนเฮาตอนโรงเรียนเฮาเปิดครั้งแรกหั่นน่ะ โอ้ หนูก็คิดพ้อ โอ้ หนูได้เห็นเพิ่นละเด้อ ถ้าว่าแบบนั้นน่ะ เพิ่นมาโรงเรียน มาเปิดโรงเรียนหนู ตอนหนูยังน้อย แต่หนูก็จำความบ่ค่อยได้ปานใด กำลังดื้อ เขาเอิ้นแต่บักหำ บักหำได้เอิ้นข่อย เพราะว่าเขาคิดว่าข่อยเป็นผู้ชายไง เพราะว่าข่อยโกนโล้น เป็นหาวหลาย แม่ก็เลยโกนโล้นให้จนอายุ 12 13 ปี ค่ะ ตรงนี้มันสิเป็นบ้าน บ้าน <laughs> ค่ะ ยังไม่ได้โทรเลย ไม่มีเวลา ค่ะ แต่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ กะฮอดบ้านแล้วเด้อ ใส่ บ่แม่นข่อยถิ่มลูกข่อยแล้วบ่ บิ๊ก บิ๊ก อ้าว ว่าแล้ว ต้องเข้ามาพร้อมตะหมอก นี่ รออยู่ในบ้านแล้ว น่ะมาแล้ววิ่งรับเลยนะนี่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 ตัวดื้อนี่ นี่ <laughs> กริ๊ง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  น่ารักเลย มันชอบแต่ว่าเสียอย่างหนึ่ง มันขี่ย่านอ่ะ ฮะอันนี้ก็หวงหวงหวง หวนเนาะ เอา โอ้ย หวนเลย มากับบอกนี่ จ้ะเอมาเร็ว มา วิ่งหลับเลยเนอะมาเห็นก็ได้มาดีใจ บิ๊กเป็นยัง หืมฮอนเอาโอ้ฝนชิมาหรือเปล่า ค่ะ แคะแคะ แคะ <laughs> แคะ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 มาเร็วกลัวบิ๊กกลัวบิ๊กค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะขอบคุณค่ะ